ตำรวจไซเบอร์จับกุมได้แล้ว สอง รายใหญ่ พร้อมยกเป็นกรณีศึกษาเตือนประชาชนและนายจ้าง เจ้าแรก อดีตสาวประกันภัย เก่งโฟโต้ช็อป ผันตัวมารับปลอมวุฒิการศึกษา ตั้งแต่ตุลาคมปี หกห้า มีลูกค้า สามร้อยถึงหนึ่งพัน ราย ส่วนอีกรายทำกันเป็นแก๊ง มีทั้งแอดมินรับออเดอร์ คนตัดต่อไปจนถึงเจ้าของบัญชีม้า รายได้ต่อเดือนอยู่ที่ สามถึงสี่ แสนบาท อัพตำแหน่ง อัพเงินเดือนได้มากกว่า เพียงจบการศึกษาที่ดีขึ้น นี่คือประโยคที่กระบวนการนี้ใช้เพื่อเรียกลูกค้าตามกลุ่มหางาน โดยมีให้เลือกตั้งแต่วุฒิมสาม ปวช ปวส ไปจนถึงปริญญาเอก ราคาเริ่มตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ถึง เก้าพัน บาท เลือกได้ สี่สิบ สถาบัน ซึ่งหลังจากได้วุฒิปลอมไป มักสมัครงานเป็นบุคลากรทางการแพทย์ ผู้ช่วยพยาบาล และวิศวกร ล่าสุดก็เพิ่งมีการจับกุมสาวแสบ อดีตข้าราชการ ปลอมใบประกอบวิชาชีพบัญชี ยักยอกทรัพย์กว่า สิบ ล้าน พื้นที่สภ.สิงห์บุรี สอทแนะ นายจ้าง ตรวจสอบเอกสารกับสถาบันการศึกษาโดยตรง เพื่อรักษาคุณภาพของบุคลากร และกำชับว่าการปลอมแปลงเอกสารดังกล่าว มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี และปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท